แน่นอนครับสถาบันแห่งนี้นอกจากปลุกปั้นเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคมแล้วนะครับยังปลุกปั้นให้เยาวชนเหล่านี้มีความโดดเด่นในด้านของกีฬาและก็นักต่อนักแล้วนะครับโดยเฉพาะกีฬาที่เป็นจุดขายและเป็น signature ของโรงเรียนกีฬาโคราชก็คือมวยสากลสมัครเล่นนั่นเองครับและได้ก้าวขึ้นเป็น academy ที่จะเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญเลยในการปั้นนักมวย generation ใหม่ขึ้นมาให้กับทีมชาติไทยในอนาคต
มวยไทยสแตนด์สังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทย โดยเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
สวัสดีครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับและนี่คือมวยไทยสแตนสังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทยครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาหรือที่เราคุ้นหูกันว่าโรงเรียนกีฬาโคราชครับแน่นอนครับสถาบันแห่งนี้นอกจากปลุกปั้นเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคมแล้วนะครับยังปลุกปั้นให้เยาวชนเหล่านี้มีความโดดเด่นในด้านของกีฬาและก็นักต่อนักแล้วนะครับที่ส่งเสริมจนกลายเป็นตัวแทนทีมชาติไทยและก็ไปสร้างชื่อเสียงมากมายยังต่างแดนครับโดยเฉพาะกีฬาที่เป็นจุดขายและเป็น signature ของโรงเรียนกีฬาโคราชก็คือมวยสากลสมัครเล่นนั่นเองครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ต้องบอกว่าเป็น academy ปั้นนักมวย generation ใหม่ของเมืองไทยที่เริ่มต้นจากศูนย์แหมผมพูดว่าศูนย์คงจะผิดเพี้ยนไปหน่อยต้องบอกว่าเริ่มต้นจากติดลบเลยนะครับในวันที่เขาเริ่มต้นเนี่ยสนามฝึกซ้อมไม่มีมีเพียงนักเรียนรุ่นแรกที่ชื่อวุฒิชัยมาสุขหรือว่าเจ้าเอ็มแต่ด้วยความที่เชื่อนะครับแล้วก็มุ่งมั่นของครูและนักเรียนทำให้พวกเขาเนี่ยพัฒนาศักยภาพจนสามารถผลิตนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังประดับวงการมากมายและได้ก้าวขึ้นเป็น academy ที่จะเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญเลยในการปั้นนักมวย generation ใหม่ขึ้นมาให้กับทีมชาติไทยในอนาคตและที่สำคัญนะครับเขาเพิ่งคว้ารางวัลหน่วยงานผู้ให้การส่งเสริมสนับสนุนกีฬามวยดีเด่นในงานเชิดชูเกียรติวันมวยไทยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนี่คือเครื่องการันตีอย่างดีเลยนะครับแล้วก็วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับโรงเรียนกีฬาโคราชสถาบันแห่งนี้ที่ผลิตเยาวชนกลายเป็นฮีโร่ของประเทศไทยกันครับอย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าโรงเรียนกีฬาโคราชเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่ปลุกปั้นนักมวยชั้นนำมากมายเลยนะครับขึ้นมาประดับวงการมวยและก็เป็นตัวแทนทีมชาติไทยครับไม่ว่าจะเป็นวุฒิชัยมาสุขเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมปี สองพันสิบสี่ และสี่เหรียญทองซีเกมรวมไปถึงจุฑามาศรักสัตว์นักชกหญิงเหรียญเงินซีเกมปี สองพันสิบห้า และก็อีกหนึ่งกำปั้นที่ผมเชื่อว่าหลายคนนี่คุ้นหูเป็นอย่างดีก็คือแก่นนครหรือว่าอารันดีแป้นนักมวยสากลอาชีพดีกรีแชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกนะครับล้วนแล้วแต่ละคนเนี่ยเติบโตมาจากสถาบันแห่งนี้ทั้งสิ้นแต่กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยโอ้โหพวกเขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมายเลยนะครับหลังจากเริ่มก่อตั้งในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด ครับโดยความตั้งใจของรองศาสตราจารย์เชิดชัยโชครัตนชัยนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาซึ่งดำรงตำแหน่งในขณะนั้นนะครับต้องการที่มีวัตถุประสงค์อยากจะให้เกิดโรงเรียนกีฬาในรูปแบบประหยัดเกิดขึ้นครับให้แก่เยาวชนในจังหวัดที่มีความสามารถด้านกีฬาและต้องการพัฒนาตัวเองเนี่ยให้มาเรียนในที่แห่งนี้เพื่อจะได้มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับปีแรกที่ก่อตั้งขึ้นมาพวกเขาไม่มีสถานที่เป็นของตัวเองด้วยซ้ำนะครับโดยต้องไปใช้พื้นที่สนามกีฬากลางเทศบาลนครนครราชสีมาครับเป็นสถานที่สำหรับการเรียนการสอนและการฝึกฝนด้านกีฬาครับโอ้โหเริ่มต้นจากการไม่มีบ้านของตัวเองนะครับต้องไปยืมสถานที่ตรงนั้นขณะที่ด้านวิชาการต้องไปฝากฝังให้เรียนกับโรงเรียนเทศบาลอื่นที่อยู่ในข่ายนะครับรวมถึงการกินนอนในรูปแบบโรงเรียนเป็นแบบโรงเรียนประจำครับนักเรียนยังต้องใช้ศูนย์ฝึกเยาวชนของเทศบาลเป็นที่พักอาศัยนะครับเรียนที่หนึ่งซ้อมกีฬาที่หนึ่งแล้วก็หลับนอนอีกที่หนึ่งกินนอนซ้อมกีฬาครับก็อยู่ตรงนั้นนะครับในระแวกระแวกเดียวกันครับแม้จะมีการเปิดสอนหลายชนิดกีฬานะครับในสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลกรีฑายกน้ำหนักมวยสากลสมัครเล่นมวยไทยสมัครเล่นและก็เซปักตะกร้อแต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือมวยสากลจากการฝึกสอนของอาจารย์เพิกนะครับหรือว่าครูเพิกพึ่งปัญญาที่นับเป็นครูคนแรกของสถาบันแห่งนี้ก็ว่าได้ครับครูเพิกเริ่มต้นจากความชื่นชอบมวยไทยนะครับแล้วก็ใช้วิชาหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ตนเนี่ยศึกษาแล้วก็เรียนมาทั้งตลอดชีวิตก่อนจะมาเป็นครูครับแล้วก็ได้เข้าสู่การเป็นโค้ชมวยสากลสมัครเล่นของโรงเรียนกีฬาโคราชครับโดยมีศิษย์คนแรกก็คือวุฒิชัยมาสุขนะครับที่ย้ายมาเรียนช่วงกลางครับช่วงกลางเทอมก็คือในระดับชั้นมัธยมปีที่สี่นะครับในวันที่ทุกอย่างยังเป็นศูนย์ครับไม่มีแม้แต่กระสอบทรายให้ฝึกซ้อมมีนวมคู่เดียวอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับโอ้โหแล้วนักกีฬาก็หลายคนนวมหนึ่งคู่หมุนสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับวุฒิชัยมาสุขเองเนี่ยต้องอาศัยการชกลมไม่มีกระสอบทรายครับทำยังไงอ่ะก็ต้องชกกำแพงที่โรงเรียนนั่นแหละครับเนื่องจากว่าไม่มีอุปกรณ์การเรียนการสอนอะไรเลยนะครับควบคู่กับการฝึกทักษะการปล่อยหมัดและการ footwork ครับวันหนึ่งนะครับพอสอนไปสักระยะหนึ่งมีอยู่คนหนึ่งครับที่ฉายแววเด่นขึ้นมาและเข้าตาครูเพิกพึ่งปัญญานะครับก็คือวุฒิชัยมาสุขนะครับเห็นละเห็นแววในตัวเด็กคนนี้ก็เลยพร้อมที่จะสนับสนุนและก็ผลักดันอย่างเข้มข้นครับพยายามทำทุกวิถีทางเลยให้เด็กคนนี้เก่งที่สุดและมีโอกาสมากที่สุดนะครับถึงขนาดที่ว่าอยากสนับสนุนมากกว่านี้ครับไม่มีครับทำยังไงไม่มีก็ต้องไปกู้เข้ามาครับครูเพิกตัดสินใจนะครับไปกู้เงินสหกรณ์เพื่อนำเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อมให้กับวุฒิชัยมาสุขและคนอื่นๆแต่สิ่งที่ครูเพิกไปกู้มานะครับไม่ได้เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครับเพราะผลสำเร็จเกิดขึ้นหลังจากนั้นเจ้าเอ็มวุฒิชัยมาสุขสามารถคว้าแชมป์ใน กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยได้สำเร็จนะครับและก็ครั้งนั้นนับเป็นเหรียญทองเหรียญแรกเลยในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนตั้งแต่ก่อตั้งมาด้วยก่อนที่จะเดินหน้ากวาดแชมป์ในระดับเยาวชนรายการต่างๆทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องเมื่อความสำเร็จเข้ามาความลำบากก็คงจะลดน้อยถอยลงนะครับทางเทศบาลนครนครราชสีมาก็ได้เล็งเห็นถึงความพยายามและความเหน็ดเหนื่อยรอยยิ้มทั้งคราบน้ำตาที่สู้กันมาจากที่เริ่มจากติดลบด้วยซ้ำไม่ใช่ศูนย์นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากนั้นพอมีหน่วยงานพอมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเห็นความตั้งใจเห็นผลงานที่เกิดขึ้นเริ่มที่จะมีการช่วยเหลือสนับสนุนด้วยการซื้ออุปกรณ์การฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเชื่อใจที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาคัดเลือกเพื่อเรียนแห่งนี้เป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นครับนี่เป็นผลดีนะครับเมื่อภาครัฐเมื่อหน่วยงานให้การสนับสนุนเมื่อผู้ปกครองเห็นและเชื่อถือในมาตรฐานทำให้จำนวนของนักกีฬาที่เป็นตัวเลือกในการปั้นให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนหรือว่าอนาคตจะต่อยอดสู่ทีมชาติไทยก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นไปด้วยครับจากผลสำเร็จนะครับทำให้นักมวยเหล่านี้ต่างมีผลงานที่โดดเด่นขึ้นให้กับโรงเรียนอย่างไม่ขาดสายครับและที่สำคัญนะครับหลายคนที่จบออกไปเนี่ยยังมีโอกาสได้ติดทีมชาติไทยเดินทางไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับรวมถึงได้บรรจุเข้าเป็นนักกีฬาของสโมสรกองทัพต่างๆต่อยอดสู่การบรรจุเข้าเป็นไปไปเป็นข้าราชการมีเงินเดือนมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้นี่แหละครับกีฬาทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงนะครับทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับทางโรงเรียนได้รับคัดเลือกจากสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะครับให้ตรงนั้นเนี่ยเป็นฮับครับเพื่อที่จะเป็นจุดศูนย์รวมในการจัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนากีฬามวยสากลในระดับยุวชนหรือเรียกว่าเป็นอาคาเดมี่ทัพมวยสากลทีมชาติไทยนะครับของเยาวชนคอยเฟ้นหานักมวยสายเลือดใหม่และก็ปลุกปั้นจากวันนั้นถึงวันนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกสิ่งหนึ่งครับที่ต้องยกย่องความดีความชอบคงหนีไม่พ้นบุคลากรในโรงเรียนแห่งนี้ที่มีความทุ่มเทและก็เสียสละนะครับไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเลยนอกจากคนที่ผมเอ่ยชื่อไปแล้วอย่างครูเพิกพึ่งปัญญานะครับที่เป็นดีกรีโค้ชเยาวชนทีมชาติไทยยังมีครูประจำที่คอยฝึกสอนอีกสองคนครับก็คือครูคมสันแหวนนินและก็ครูสรศักดิ์อิ่มสมบูรณ์นะครับรวมถึงโค้ชที่ทางสมาคมกีฬามวยเนี่ยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาช่วยดูแลอีกหกคนที่โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับจะเปิดคัดเลือกและก็เฟ้นหานักมวยที่มีหน่วยก้านและความสามารถในระดับเยาวชนจากทั่วทั้งประเทศเลยเข้ามาศึกษาในทุกระดับชั้นครับตั้งแต่ม หนึ่ง ยันม หก ว่ากันอย่างนั้นเถอะนะครับก็สนับสนุนตั้งแต่ค่าเล่าเรียนค่าอาหารที่พักและก็ปัจจัยใช้สอยอื่นๆครับโดยที่นี่เนี่ยจะฝึกซ้อมมวยตั้งแต่หกโมงเช้าไปถึงแปดโมงเช้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าเรียนตามปกติส่วนช่วงเย็นก็บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนักเรียนที่เข้ามาฝึกมวยที่นี่เนี่ยเขาจะไล่เป็นเลเวลประมาณนี้คร่าวๆนะครับระดับที่หนึ่งก็เริ่มจากการสร้างพื้นฐานการกำหมัดปล่อยหมัดระดับที่สองเพิ่มเทคนิคการชก step footwork การตั้งการ์ดครับพร้อมกับส่งเข้าแข่งขันในรายการต่างๆในระดับประเทศด้วยนะครับเมื่อกระดูกแข็งแกร่งมากพอก็เลื่อนสู่ระดับที่สามและได้โอกาสเดินทางไปแข่งขัน ในรายการต่างๆที่ต่างประเทศ ส่วนศิษย์คนแรกของสถาบันแห่งนี้และสร้างชื่อเสียงให้ประเทศอย่างวุฒิชัยมาสุขนะครับซึ่งเป็นกำปั้นเหรียญทองเอเชียนเกมที่เตรียมที่จะผันตัวกลับมาเป็นโค้ชให้กับที่นี่ก็พูดถึงรางวัลที่สถาบันแห่งนี้ได้ด้วยนะครับว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนและตัวผมเองอย่างมากนะครับที่โรงเรียนได้รับรางวัลนี้ครับผมถือเป็นนักเรียนรุ่นแรกเลยก็ว่าได้จากวันที่โรงเรียนไม่มีอะไรจนสามารถพัฒนาขึ้นมาทุกอย่างครบครันในวันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆวุฒิชัยบอกว่าเขาดีใจมากครับที่ได้เป็นต้นแบบในการได้ติดทีมชาติได้มีผลงานสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติจนเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นหลังนะครับแต่ที่ต้องชื่นชมที่สุดก็คือโค้ชเพิกผมพูดได้เต็มปากเลยครับว่าโค้ชคนนี้เป็นผู้ปั้นนักกีฬามวยทุกคนจริงๆไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวผมนะครับแกมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นและยอมทำทุกอย่างเพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กครับดีใจมากเลยครับที่ได้เรียนที่นี่และได้ฝึกมวยกับโค้ชเพิกวุฒิชัยมาสุขกล่าวแบบนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับนักมวยที่เป็นผลผลิตของโรงเรียนกีฬาโคราชไม่ได้มีแค่วุฒิชัยมาสุขนะครับยังมีอีกหลากหลายกีฬายังมีอีกหลายคนแต่ว่าล่าสุดตรงนี้จริงๆเนี่ยที่เป็นนักมวยนะครับที่ออกมาจากรั้วโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยตอนนี้ที่เห็นเห็นก็ไม่ว่าจะเป็นทิติสันปั้นโหมดดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่คว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกมปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าโชคร้ายที่ได้รับบาดเจ็บจนถอนตัวไม่ได้เข้าร่วมชิงชัยครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นผลผลิตของที่นี่นะครับก็คือวีรพลจงจอหอครับหลานชายของสมจิตจงจอหอที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงในศึกยุทธโอลิมปิกและชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด รวมถึงอภิชัยเพิ่มทรัพย์ที่ได้ตั๋วลุยยุทธโอลิมปิก สองพันสิบแปด ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือผลผลิตล่าสุดของโรงเรียนกีฬาโคราชครับอีกหนึ่งท่านที่มาพูดถึงรางวัลนี้นะครับก็คือครูผู้สร้างที่ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอย่างมากมายคือครูเพิกพึ่งปัญญาครับรางวัลนี้ถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติถือเป็นเกียรติประวัติให้กับทางโรงเรียนและก็เป็นกำลังใจสำคัญของครูและบุคลากรทุกคนนะครับต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยที่เล็งเห็นถึงความตั้งใจต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนขอบคุณนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาและปลัดเทศบาลทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนทางโรงเรียนมาโดยตลอดครับความสำเร็จในวันนี้เป็นไปตามความตั้งใจที่เราเนี่ยหวังไว้แม้จะมีอุปสรรคมากมายนะครับแต่เราก็สู้มาตลอดครับเพราะเห็นความตั้งใจของเด็กแล้วก็เราก็รู้ว่าเราจะถอยไม่ได้แล้วนับจากนี้ไปผมกล้าพูดได้เลยว่าโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาจะเป็นอะคาเดมี่ที่สร้างนักมวยเจเนเรชั่นใหม่ให้กับทีมชาติไทยอย่างแท้จริงโดยตอนนี้นักมวยเยาวชนในแคมป์ทีมชาติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากโรงเรียนของเราครับที่ได้รับการฝึกฝนภายใต้กติกาการชกและการให้คะแนนยุคใหม่อย่างเต็มที่ครูเพิกพึ่งปัญญากล่าวปิดท้ายครับนี่คือผลผลิตนะครับนี่คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นเรื่องราวของทีมมวยสากลสมัครเล่นที่ต้องบอกว่าเป็นอะคาเดมี่เป็นฟันเฟืองตัวสำคัญเลยที่ทำให้แคมป์กำปั้นทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในรายการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ซีเกม เอเชียนเกม หรือว่าโอลิมปิกเกมครับ แน่นอนครับผลสำเร็จที่เกิดขึ้นตรงนี้ไม่ได้แค่คุณผู้ชมเท่านั้นนะครับที่เห็นแต่ทางหน่วยงานราชการโดยเฉพาะรางวัลอันทรงเกียรติเห็นความตั้งอกตั้งใจและความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับให้โรงเรียนกีฬาโคราชหรือว่าโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาคว้ารางวัลอันทรงเกียรติรางวัลนี้ครับโอ้โหเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับกับรางวัลหน่วยงานผู้ให้การส่งเสริมสนับสนุนกีฬามวยดีเด่นในงานเชิดชูเกียรติวันมวยไทยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนี่คือเรื่องราวของทีมกำปั้นโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับและนี่คือมวยไทยสแตนครับสังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทยฝากติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage มวยไทยสแตนรวมไปถึงทาง YouTube Channel Main Stand Thailand วันนี้ผมเอกชุมพรพร้อมทีมงานลาไปเลยขอบคุณและสวัสดีครับ